ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเดือนสิงหาคม 2568 เงินเข้าไวขึ้น ตรวจสอบวันโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยช่วยเหลือคนพิการ กลุ่มเปราะบางในเดือนสิงหาคม 2568 จะได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลือตามปกติ โดยเงินจะเข้าบัญชีไวขึ้น คือวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ทั้งเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยช่วยเหลือคนพิการ โดยรายละเอียดการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เดือนสิงหาคม 2568 มีดังนี้ 1. เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนมีอายุครบ 6 ปี คนละ 600 บาทต่อเดือนและไม่จำกัดจำนวนบุตร โดยมีเงื่อนไขเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กในครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี 2. เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันได ดังนี้ อายุ 60-69 ปีจะได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีจะได้รับเดือนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปีจะได้รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,000 บาท 3. เงินเบี้ยผู้พิการ คนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการ มีสิทธิลงทะเบียนขอรับ เบี้ยความพิการ คนละ 800 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนได้ดังนี้ คนพิการที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีได้รับเบี้ยคนพิการรายละ 1,000 บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยคนพิการรายละ 800 บาทต่อเดือน ทั้งหากเป็นคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก 200 บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ 1,000 บาทต่อเดือน